นะ
ป้าเพิ่น ผู้นั้นเราแง่แต่บ่เดือดเราบ่
นี่มากินซอยจุน้ำกันนะครับเด้อบัดนี้ ซอยจุเนื้อสดๆ อันเป็นผู้สาวนี่เป็นนางงาม
โอ้ได้แต่บ่ขายดีนี่หลายเติบเลย เป็นถ้วยที่เราได้ไป
เด้คนเอาไปใส่หรอ
เย็นยาตัว
คือบ่ว่าอันกล้วย
เจียวมา
เย็นยาเนาะ
หัวหน้าซิไปใส่หน่อยหัวหน้าซิ
เอ๊ะก็ยังใส่
นี่มันเสียบมันค่อยเห็นแบบ
เนาะ โอ้ ได้เพียครับเพื่อน
มดแดงก็มดแดง
ถอดตามนี้ถอด
มา นี่มี ของเขามาแม่
เขาก็ถอดก่อนเลย
เอ้า ไปยังปวด
นะครับ
อาณาจักรยางมากนี่ เปิดวัดในป่า
เอาเดี๋ยว
เทน่าใหญ่เด้อบ่นี่
ฮะ
วัดเรายางมากวันนี้
นายไงมาก
มันคาเฟน่า
พัฒนาหน้าไงโอ้เออโอ้
ยอด
เป็นหน้า
ตั้งกล้องเลย
ว่ามันตัวทอดสั่งทีนึง
นี่นะครับ
ตัวใหญ่อีหลีขามันใหญ่อีหลีงัวตัวนี้มื้อนี้ ขาถุงวานซ้ำโตะพุ่นน่ะ
เป็นไงถือ
กันแท้
กันแท้
บีเจ้าก็
หน้ามันแซ่บอ่ะ
ดีในตู้เย็นเนี่ย
เอาบีต้องบีตีมาต้อง
บีในตู้เย็นมัน
ยำผุนบนเย็นอันนี้หยาบอ้น หยาบผุนเนี่ยมันกล้วย
บ่ทันได้เฮ็ดเจ้าแล้ว
เด้อ
เจ้าบ่ทันแล้ว
เอามีดมาให้นะให้มา
เจ้าแล้วกันแม่เว้ยเขาสิไล่แล้วเนาะ อันนี้ก็สิให้มันยำล้วนบ่มีเจ้าสิเฮ็ดแน่เนาะ
ใส่ผักใส่ผักนี่
เอาไปเนี่ย
จะได้สิ
ฮะ เอายังเดี๋ยวที่มึง
ใส่อย่างเดียวใส่
เดี๋ยวมันสิ
นั่นแหละ
เอาล้างมานะ
อันนี้ซิมดูซื้อมาเมื่อเช้านี่ ร้านไอ้ยายตีบเห็นไหม
โคขุน
ร้านไม่ยายตีบซื้อมาเมื่อเช้า
มีโคขุน
เฮ้ยไปหาหัวหน้าด้วยหัวหน้า
สนับสนุนจากไอ้จอย
ตาหาอยู่
ไป ไปลงไป
นี่ ซื้อมาเมื่อเช้า
ไปเลย
เอาชื่อหอมมันเนี่ย
แต่ว่าแซ่บอยู่เด้อล่ะ
นี่เห็นบ่ รถ อันนี้ล่ะ
นี่ซุ่มนี่ไปล่าง
เอาขึ้นอีกล่ะ
ลองซิมเบิ่ง
ล่างเบิดแล้วเนาะ
เขียวเลยไหม
ล้างกันเบิด
บ่ต้องกับขัวสุกก็ได้ มันยังมีซิมเบิ่งดูแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เราคือกินกับเจ้าอยู่มันเศร้านี่ดูดิ
แซ่บแซ่บอยู่
เยอะ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
พอพอพอ มันขมขมพด
ไอ้ยอดเลยมันผมว้าวเอาอีกเอาอีก
เมื่อนั้นเมื่ออาทิตย์ตอนนั้นนะที่ผมซื้อมาใส่สองเทียมันเลยขม
ไป ยอดไปทางใดล่ะ
ผมใส่แล้วเจ้าใส่อีก
มามา
กินห่วย
เดี๋ยวดีอยู่
อันนี้ไปฮอดเขาเจ้า บ่ทันได้ไล่แล้วเด่น
เพิ่นซื้อมามื้อนั้นเนาะมีแต่น้ำโอ้
โอ้ยมันหมดเอามาต้มน้ำต้นนี่
นี่แหละมันแจ่มอ่ะ
บ่
ที่กระดาษ
มัดจันเหรอ
โอ้กินเพีย
โอ้เสียเว้ยครับแล้วบัดนี้
จางบ่
เอา
ศิลดาตัวไหน
แซ่บครับ
ขมบ่
ศิลดา
ศิลดา
ศิลดาวิชาการไหม
ศิลดา
เป็นหยัง
สิ
เออสี
เออสีกับซอสลานี่ละ
สอสลาสลีลอลิง
ศิละ
ลอเด็กสลา
สอสลาน่ะ
โอ้เสียเราไปน้องเขาอ่ะวันนี้
นะ
เอาลงไปรถไปมีไปทำมันละ
เออเพื่อนมึงนี่มี30กีบ
ก็เดินอยู่นี่
เอาเป็ดไปอันนานรถคันเดียว
เป็ด
ลงรถอ่ะ
เป็ด
โอ้ยน้องมันแก่แล้วบานเนี่ย ห้างซุ้มแล้ว
ผมบีพอดีเลยวะ ไอ้ บักพริกใส่อีกจักหน่อยคืออยู่
โอ้ยลงไปครับบานเนี่ย
ไป